สวัสดีค่ะ บัณฑิตคณะการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันดีๆ อีกหนึ่งวันในชีวิตของบัณฑิตนะคะ เนื่องจากเป็นวันรับปริญญา ซึ่งช่วยยืนยันว่าบัณฑิตทุกท่านนั้นได้สำเร็จการศึกษาจากหลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิต มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แล้ว การที่ทุกท่านเดินทางมาถึงวันนี้ได้ ก็เพราะว่าตลอด 4 ปีที่ผ่านมา ทุกท่านได้มีความพยายามภาคเพียร และเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนการสอนต่างๆ ที่หลากหลายที่คณะการแพทย์แผนไทยได้จัดเอาไว้ให้กับบัณฑิตทุกท่านนะคะ ซึ่งการสำเร็จการศึกษาในวันนี้ก็ช่วยยืนยันว่าบัณฑิตทุกคนจะเป็นแพทย์แผนไทยที่มีความรู้ความสามารถรวมทั้งธำรงไว้ซึ่งจรรยาบรรณวิชาชีพการแพทย์แผนไทยที่ดีค่ะ โอกาสนี้อาจารย์ก็จะขอเป็นตัวแทนคณะอวยพรให้บัณฑิตทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีความเจริญก้าวหน้าขึ้นไปในอาชีพดีๆ ที่บัณฑิตทุกท่านได้เลือกไว้ รวมทั้งขอให้มีความสุข ความสมหวังในชีวิตส่วนตัวนะคะ เนื่องจากเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ และจะช่วยสนับสนุนความก้าวหน้าในอาชีพการงานด้วยนะคะสำหรับรับปริญญาของคณะการแพทย์แผนไทยปีนี้ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านรวมทั้งผู้ปกครองบัณฑิตทุกท่านด้วยค่ะ